แอร์เคลื่อนที่ระบบ1ท่อที่จะทำให้เย็นเท่ากับแอร์ติดผนังหรือเย็นอาจจะกว่าแอร์ระบบ2ท่อนะครับที่ผมได้ทำคลิปนั้นออกไปก็คือผมอธิบายไม่ชัดเจนนะครับก็มีท่านพี่ท่านหนึ่งที่มาคอมเมนต์ ผมก็รู้สึกว่าผมอธิบายแบบยังไม่ชัดเจนนะครับหรือแบบพูดไปแล้วก็งงไปเหมือนกันนะก็งงตัวเองเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็ไม่เข้าใจ แต่ผมจะมาอธิบายใหม่ให้ฟังแบบ ตามที่ผมเข้าใจแบบไม่ทราบว่าท่านผู้ชมจะเข้าใจตามผมหรือเปล่านะครับอันดับแรกเลยครับที่จะทำให้แอร์มันเย็นฉ่ำทั้งห้องนะครับคือผมได้ทำการทดลองแล้วอันนี้คือเป็นที่นอนผมใช่ป่ะผมก็เอาแอร์ตัวเนี้ยมาไว้ตรงเท้าเลยตรงใกล้ๆกับตัวเลย แล้วผมก็จะมีผ้าม่านแบบนี้ใช่ไหม ก็คือผมออกไปข้างนอกมาแล้วผมกลับเข้ามาคือมันไม่เย็นฉ่ำทั่วห้องนะครับวิธีแบบนี้คือมันไม่เย็นฉ่ำทั่วห้องไม่ว่าคุณจะไม่มีม่านหรือไม่มีอะไรกั้นแต่ถ้าเกิดคุณเอาแอร์มาตั้งแบบนี้เดียวๆเลยอ่ะคือมันจะไม่เย็นฉ่ำทั่วห้องนะครับ แต่มันถามว่ามันเย็นตรงแอร์ออกไหมคือมันเย็นครับ มาระบบที่2ก็คือผมได้ทำการถอนแอร์กลับมาไว้ฝั่งนี้ ปกติผมจะเปิดอย่างนี้นะครับ ก็คือไม่เอามาใกล้ตัวแล้วผมจะเอาไว้อย่างนี้แบบนี้ผมได้ทำการทดสอบแล้วคือผมออกไปข้างนอกประมาณสัก5นาทีกลับเข้ามา แอร์มันจะเย็นฉ่ำทั่วห้องเลยนะครับระบบท่อเดียวนะครับ วิธีนี้คือต้องมีผ้าม่านกั้นนะครับ เป็นพลาสติกตามรถตู้เย็นพวกรถไอติมรถน้ำแข็งพวกนี้ก็ได้นะครับหรือเป็นที่นอนที่แบบหนาๆที่เราไม่ได้ใช้แล้วเอามาทำเหมือนผมนะก็ได้นะครับอันนี้ผมเป็นที่นอน3ฟุตผมก็ตั้งขึ้นไปจนเกือบสุดเลย แบบนี้คือฝั่งที่เราอยู่มันจะเย็นอย่างเดียวใช่ไหม คือฝั่งที่เรารับแอร์มันจะเย็นอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า เราเอาไว้แบบนี้ แบบนี้ใช่ไหม แล้วแอร์เรามันตรงเนี้ยมันจะดูดเข้าไปเห็นปะ เนี่ย อันนี้คือมันจะดูดความเย็นเข้าไปจากห้องที่เราเปิดไงแต่ถ้าเกิดเราดันมาไว้ฝั่งเนี้ยเว้ยปิดซะงั้น ถ้าเกิดเราดันมาไว้ฝั่งเนี้ยมันก็จะไปดูดลมจากห้องนู้นไงเข้าใจปะ งงกันปะครับมันจะไปดูดลมจากห้องนู้นมันไม่ได้ดูดความเย็นจากห้องที่เราอยู่ไง ที่ผมเอาอันเนี้ยมากั้นก็คือจะประมาณนี้นะครับ และวิธีหนึ่งที่ผมบอกว่าถ้าเกิดมันยังไม่เย็นฉ่ำถึงใจใช่ไหม แบบระบบท่อเดียวนะครับ ขอโทษนะครับห้องก็จะรกๆนิดนึงมาดูฝั่งนี้ อันนี้คือเป็นระบบ เป็นระบบท่อเดียวนะครับถ้าเกิดมันร้อนเกินไปเนี่ยผมมีพัดลมตัวหนึ่งอะผมเอามาตั้งเป่าลมร้อนออกไปนะครับ ได้ทำการเป่าลมร้อนให้มันออกไปอีกด้วยนะครับอ่ะเนี่ยผมมีอันเนี้ยเห็นปะผ้าม่านผมลองทำการมายืนห้องนี้แล้วมันร้อนมาก แล้วผมได้ทำการเอาพัดลมอะมาตั้งเป่ามันออกไปห้องผมก็เย็นขึ้นเลยห้องนี้นะสำหรับห้องนี้นะครับก็จะเย็นขึ้นแล้ว แล้วแอร์เรามันก็จะดูดความเย็นจากห้องนี้ไปไงแต่ถ้าเกิดไม่มีพัดลมใช่ป่ะ ห้องเรามันก็จะร้อนห้องฝั่งเนี้ยมันก็จะร้อนๆนิดนึงอ่ะ ห้องฝั่งเนี้ยมันก็จะร้อนๆนิดนึง แล้วมันก็จะดูดไอร้อนเข้าไปเย็นแอร์เราก็ทำงานได้ไม่เต็มที่มันก็ทำให้แอร์เรามันไม่เย็นนั่นเองนะครับ แล้วกลับมาฝั่งนี้ครับถ้าเป็นระบบ2ท่อล่ะ ระบบ2ท่อใช่ไหมเพื่อนๆลองนึกภาพตามผมนะครับ มันจะดูดจากฝั่งนี้ใช่ป่ะเราก็ทำท่อไปยาวๆเนี่ยท่อตัวเนี้ยเราก็ต้องทำออกไปยาวๆประมาณอย่างนั้นอะเพื่อไปดูดอากาศข้างนอกมาใช่ป่ะ และ คือกว่ามันจะมาเข้าเครื่องเราคือแบบมันท่อยาวมากอะเหมือนแบบประมาณว่ามันต้องดูดมาไกลมากอะกว่าแอร์เราจะทำงานได้แบบเต็มที่อะก็คือแบบมันดูดความเย็นเข้ามาได้น้อยไงเข้าใจป่ะ แต่ถ้าเกิดเราปล่อยไว้อย่างเงี้ยทำเหมือนห้องของผมอะ คือมันจะดูดอากาศเข้ามาได้เต็มที่เลยไงแต่ถ้าเกิดเป็นระบบ2ท่อมันก็จะเป็นท่อเล็กๆประมาณเนี้ยเนี่ยผมก็ซื้อท่อมาเสริมกันตอนแรกผมก็กะว่าจะทำแต่คิดไปคิดมาผมไม่ทำผมไปทำแบบนี้มันเย็นกว่าไงก็คือเป็น2ท่อลองคิดดูว่าท่อเล็กๆแบบเนี้ยเราไปดูดอากาศมาจากข้างนอกไง แล้วก็คือท่อเนี้ยเราก็ปล่อยลมร้อนออกไปเหมือนกันไง มันก็จะทำให้ มันไปดูดอากาศร้อนมาเหมือนเดิมไงเข้าใจปะแต่ถ้าเกิดท่อนี้มันไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วมันระบายความร้อนออกไปแล้ว แล้วเราก็ช่วยเอาพัดลมเป่าออกไปแล้วสรุปแล้วห้องนั้นก็จะเย็น เย็นในระดับหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าแบบเย็นเจี๊ยบนะคือมันจะเย็นในการที่แบบแอร์เราก็จะดูดความเย็นจากห้องนั้นเข้ามาในเครื่องแอร์เพื่อทำให้แอร์เรามันไม่ร้อนมากนะครับ คอมแอร์ก็ทำงานแล้ว ก็จะมีประมาณนี้นะครับ งงป่ะหรือผมพูดอะไรงงออกไปป่ะผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะ งงเหมือนกันโอเคครับถ้าเกิดใครงงลองคอมเมนต์สอบถามผมหน่อยนะครับผมจะได้กลับไปแก้ตัวแก้ไขปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับ ก็คือ ที่มันเป็นระบบ2ท่อที่ลองคิดดูนะคือแบบมันก็ต้องยาวๆออกไปอ่ะ ออกไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็ต้องแบบ เราเอาไปไหนอ่ะมันมี2บานใช่ป่ะห้องผมมันแบบนี้ ท่อนี้ลมร้อนท่อนี้ จะเป็นดูดอากาศเข้ามาเหรอลมร้อนแล้วก็เป่าออกไปก็จะไปดูดกลับมาเหมือนเดิมเหรอแบบเนี้ย มันก็จะไม่ใช่ใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดแบบทำเป็นห้องของผมแบบนี้ใช่ป่ะ เนี่ย ผมก็เอาอันนี้มากั้นไว้เลยก็เป็นห้องแบบนี้ลมร้อนก็ออกไปฝั่งนี้ ห้องนี้ก็จะเย็นๆก็ดูดอากาศจากห้องนี้เอาจะประมาณนี้นะครับ ขอตากแอร์เย็นๆหน่อยแล้วกัน ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครสงสัยอะไรก็ คอมเมนต์มาสอบถามผมได้นะครับ ถ้าเกิดผมอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้แต่ผมก็อัดคลิปแบบนี้แหละเดี๋ยวอธิบายให้ฟังต่อนะครับ โอเคครับไว้เจอกันโอกาสหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ